สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพามาชม เจาะบาดาล เกษตรนะครับ การเกษตรนะครับ ระบบ น้ำหมุนเวียน เจาะบ่อซีพี่น้อง บ่อซีครับ ตอนนี้ช่างกำลังกดครับโคตรแข็งนะครับ ตาน้ำเย็นแหละครับถ้าคนบ่พอใจมันต้องหาตาน้ำใหญ่ครับ บ่อ4 นิ้วครับ เบิ้งกันครับ นี่ครับ เบิ้งกาดเบิ้งสเปียครับ เอาเหล็กออกแล้วก็สิ เอาเหล็กท่อนไม้ใส่ครับ เอาเกียร์ นี่ครับ
เดี๋ยวเลย
เห็นนะครับใส่ท่อนไม้แล้วครับ
เดี๋ยวเลย
นี่ครับมือกด โคตรแข็งเลยครับแม่นบ่แข็งคักแม่นบ่ เส้นที่อะไรนี่
ระดับหนึ่งครับเส้นที่10แล้วครับ
เส้นที่10แล้วครับนี่ นี่4 เมตรครับเส้นหนึ่งแม่นบ่4 เมตรไหม
30 เมตร
30 เมตรแล้วแม่นบ่ตอนนี้
เส้นละ3 เมตร
เส้นละ3 เมตรครับ30 เมตรแล้วครับ น้ำรุ่นมาชมครับผม แข็งครับสร้างมันมาแข็งครับ30 เมตรแล้วครับยัง น้ำพันในพ่อใส่ครับมันก็เลยจ่อลงอยู่ อันนี้ขออนุญาตกรมทรัพย์ยังเรียบร้อยได้อครับผม ของหน้าเพิ่นขอเรียบร้อยแล้วครับ มันว่าผิดกฎหมายครับ ขอเรียบร้อยไม่หอดใบอนุญาตครับ ครับผม แล้วคันจอแล้วใครมาเบิ่งตอนเป่าน้ำครับผมคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ